ตอนนี้ คุณอนามัย เกิดอะไรขึ้น ไหน สารภาพมาทำอะไรพัง ใบนี้กี่บาทพ่อ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท ใบนี้คือเพิ่งซื้อด้วยนะ ใบใหญ่กว่าเพื่อนเพราะว่าเพิ่งซื้อ มันมันเกาะก้อนหินแหละพ่อ มันเกี่ยวก้อนหิน มันเป็นเหล็กกล้าด้วยละมั้ง เพราะปกติมันจะอ่อนแล้วก็ฉีกใช่ไหม เหมือนอันเนี้ย เหมือนอันนี้มันจะเบี้ยว แต่เราดัดได้ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเหล็กกล้า มันฉีกเลย ฐานก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทำจากเหล็กที่ไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้พังไปหนึ่งแล้วนะคะ เสียหายไปหนึ่งแล้ว ฐานอันนี้เพิ่งซื้อตอนก่อนน้องเสียเองค่ะ ใบนี้นะ ไม่เป็นไร ต่อได้เลย เก็บตังค์ซื้อใหม่พ่อ ทุกอย่างก็ ตามเวลาแหละ ตามอายุการใช้งานนะพ่อนะ ไม่เป็นไรหรอก พ่อเขาจะดันหญ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ดันขึ้นไปแล้วฐานมัน ฐานมันดันดินข้างล่าง ฐานมันดันพื้นล่าง ใบมีดก็จะขึ้นไปข้างบน เพราะรถเรามันเป็นรถคันเล็กค่ะ มันเตี้ย พอพอใบมีดยกสูง เจ้าหางนี่ก็ดันพื้นนะคะ จะค้ำพื้น กำลังดังนั่งดูคลิปพี่แหวงอยู่ เห็นตาใส่วิกอะ มันถูกของพี่แหวงนะ พ่อที่ลูกๆเทิดทูน กลับกลายเป็น เอาอะไรก็ไม่รู้มาทำเป็นไอดอล ก็ผิดหวัง ผิดหวังกับสิ่งที่พ่อทำอยู่นะ พ่อคือคนเก่งของลูกเสมอนะคะ แต่ว่า ลูกนี้คือแม่ก็ เสียใจที่ได้เห็น และคิดว่าคนที่ จะรู้สึกเศร้าอีกคนก็คือคู่ชีวิตเขา ที่อยู่ด้วยกันมาจนแก่เฒ่า ก็คงจะตกใจที่ได้เห็น คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา มาอยู่ในลุคนี้ อยู่ในลุคที่ อ่า ยังไงดีอะ ในยุคที่ เอาใครก็ไม่รู้ว่าเป็นไอดอลน่ะ ซึ่งไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วนะคะสำหรับตานะ กลายเป็นตัวตลก มีสองผัวเมียคู่หนึ่ง ใส่วิกผมแล้วก็ไลฟ์สด ไม่แปลกถ้าคนอื่นจะทำตาม แต่ตาชาญซึ่งเป็นพ่อของพวกเรา เอาสิ่งนั้นน่ะ มา เอาสองผัวเมียคู่นั้นมาเป็นไอดอลแล้วก็ ใส่วิกผม ไลฟ์สด นำเสนอตัวเองแบบนั้นนะ ผิดหวังจริงๆอะค่ะ จริงๆแล้วก็ผิดหวังมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า ก็ไม่ได้อยากให้พ่อเป็นตัวตลกอะไรมากไปกว่านี้นะคะ เพิ่งเห็นเหมือนกัน จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงหรอก ถ้ายายได้มีโอกาสเห็นคลิปของลูกคนนี้นะยายยายอย่าไปอะไรมากนะ อย่าไปเสียใจเลย คลิปนี้นะคะพวกเรามาทำแนวกันไฟกันค่ะ เห็นไหมไฟบนภูเขาควันขโมงอยู่ค่ะเนี่ย กำลังจะลามลงมาใกล้แล้วนะคะ ลามลงมาใกล้สวนยางเราแล้ว ก็ มาดันดินดันหญ้านะคะทำแนวกันไฟนี้พ่อตัดหญ้าเสร็จแล้วแล้วก็ใช้รถไถดันเป็นแนวกันไฟ ตรงนี้ก็จะดันขอบ ดันขอบสวนไปถึง อ่าเลยต้นกล้วยที่เอ็นเอ็นนั่นนะคะหน่อยนึงก็จะเป็น ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นเอ่อ ที่ของ พี่สาวนะคะ ต่อจากร่องนั้นไปก็จะเป็นที่ของพี่สาวซึ่งมันก็ เอ่อ น่าจะลาม น่าจะลามอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าไฟลามมาจริงๆเราก็เอาอยู่เอาทันนะคะเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่แบบหญ้าสูงขึ้นมาที่แบบว่าจะลามบึ้มบึ้มแบบเอาไม่อยู่นะใช้ถังฉีดน้ำพ่นน้ำก็ได้อยู่นะคะ วันนี้ก็ได้บาดแผลมาหนึ่งอันนะ เนี่ย ผานแตกผานบิน กำลังเปิดดูคลิปพี่แหวงนะคะ เห็นตาใส่วิกแล้ว พ่อกระโดดลงมาจากรถบอกเฮ้ย ผานผานแตกแล้ว ผานแตกแล้วพี่เอ่อผานผานแตกแล้วเฮ้ย บอกเมีย ก็ไม่เป็นไรนะ สู้กันใหม่ ผานแตกก็ซื้อใหม่ได้ค่ะ เชื่อมเอาก็ได้นะ เชื่อมเอาก็ได้ เชื่อมใช้ต่อได้เลย พวกเราก็ใช้กันประหยัดประหยัดอะค่ะ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ อีกสักครู่ก็เสร็จแล้วพ่อทำแนวกันไฟ สวัสดีค่ะ